สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสองที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอายอีกแล้ว วันนี้คุณครูอายมีนิทานมาเล่าให้ฟัง ทายซิว่าชื่อเรื่องอะไร ปลอดภัยไว้ก่อน มาฟังกันเลยค่ะ พี่หมีใจดี มีเรื่องมาเล่า เกี่ยวกับตัวเรา ถึงความปลอดภัย หนูหนูควรจำ ทุกคำสอนไว้ อย่าไปกับใคร ที่ไม่คุ้นเคย ข้อห้ามต่อมา จงอย่าทำเฉย ไม้ขีดไฟเอ๋ย อย่าเล่นอันตราย เครื่องใช้ไฟฟ้า อย่าไปเข้าใกล้ เผลอเล่นถึงตาย อันตรายมากมี หนูโปรดจงจำ กาน้ำร้อนจี๋ เข้าใกล้ไม่ดี ลวกทีเจียนตาย ปวดแสบปวดร้อน นอนไม่สบาย ทุรนทุราย ถึงตายก็มี ของมีคมไซ ห่างไกลไว้ดี เก็บวางเข้าที่ มีความปลอดภัย ค่ำมืดดึกดื่น กลางคืนอย่าไป ป่ารกตรงไหน สัตว์ร้ายมากมี อย่าปีนต้นไม้ ระวังให้ดี แตนต่อก็มี พิษมันมากมาย พลัดตกลงมา พาเจ็บแทบตาย หนูหนูทั้งหลาย จำไว้ให้ดี อุบัติเหตุนั้น เกิดพลันทันที ป้องกันให้ดี เรานี้ปลอดภัย นิทานเรื่อง ปลอดภัยไว้ก่อนก็จบไปแล้วนะคะ คุณครูอายจะให้เด็กๆสรุปว่าพี่หมีใจดีของเราเนี่ย มาบอกให้เราระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยจบเพียงแค่นี้ขอขอบคุณค่ะ